เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาเรามาชมเรียกซื้อนะครับรถสวยๆเลยไปครับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับโตโยต้า3ห่วงครับทนหายห่วงฉายาเขาเลยครับรุ่นนี้อึดทนแน่นอน เครื่องดีเกียร์ดีพวงมาลัยพาวเวอร์ รถใช้งานต่อได้เลยครับสภาพเครื่องดีเป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าสีสันก็ยังสวยครับแอร์เย็นฉ่ำๆเครื่อง 1,600 ซีซีภายนอกสีสันเดิมบ้างอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับ เห็บซ้ายขวาหน้าหลังเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก ใช้ได้2ระบบครับทั้งน้ำมันและแก๊สครับไม่ต้องกลัวเปลืองภายในก็ยังสวยครับเดิมๆครบๆไม่แตกหักไม่ชำรุด กับราคาเพียง 30,000 บาทเท่านั้นเองขายเงินสดนะครับขายเงินสดอย่างเดียวไม่มีผ่อนนะครับขายเงินสดอย่างเดียว เครื่อง 4A ครับ 1,600 ซีซี ภาษี 68 นะครับมีนา 68 16 มีนาครับ ก็ไปต่อได้ปกติครับพิกัดดูรถอยู่นนทบุรีสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ